นี้เป็น เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ของผาชมตะวันนะครับ ทางลงไป ลานกลางเต็นท์นะครับ ตัวนี้นะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ ตรงนี้เป็นผาชมตะวันนะครับ ผาชมตะวันอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับตัวนี้ คือ <coughs> นี่เป็นผาชมตะวัน แล้วก็มีร้านกาแฟอยู่นี่เลยนะครับ นี่ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผาชมตะวันนะครับ อยู่ที่ภูเวียงนะครับ ตัวนี้ เผื่อเพื่อนๆอยากมานะครับ ก็บรรยากาศลมเย็นมากเลยนะครับ บรรยากาศเย็นสบายนะครับมีลมพัดตลอดเวลาเลยนะครับ วันนี้อากาศดีมากนะครับเป็นวัน ที่แบบอ่าไม่ค่อยมีแดดนะครับ อากาศเย็นๆสบายๆนะครับ อันนี้จะเป็น ผาชมตะวันนะครับ เผื่อ ใครอยากมา แวะเที่ยวเล่นนะครับ ก็มีเส้นทาง เดินป่า เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ก็ หลายจุดอยู่นะครับ เส้นทาง โดยรวมก็ประมาณสามกิโลนะครับ ตรงที่จะเดิน ป่านะครับ ประมาณสามกิโลนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากมาเดินป่านะครับ วันนี้ เขาบอกว่าใช้ระยะเวลาในการเดินก็ประมาณสัก สองชั่วโมงนะครับ ไปกลับ นะครับเผื่อเผื่อครับเพื่อนๆอยากมาเดินป่านะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นป่าแบบ นี่ครับ ภูเวียงนะครับ ภูเวียงขอนแก่นนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ เดี๋ยวแวะไป ดูร้านกาแฟสักหน่อยครับ นี่ครับ ผาชมตะวัน อุทยานแห่งชาติภูเวียงครับ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟ แล้วก็ของ ของที่ระลึกนะครับ
ป้าสมุดไหม เล่มละร้อย
สมุดเหรอ
ใช่เอาไหม
เอาดิ
เอาไหม
เอาดิ
แม่
เดี๋ยวปาสแกนก็ได้
แม่ป้าว่าเอาเออเดี๋ยวป้าสแกน เอาเล่มหนึ่งใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ นี่นะคะทุกคนเราก็ได้มาแล้วนะคะทุกคน ฮะ
ปิดก่อน
ไม่ปิดฉันจะถ่ายต่อ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นซุ้มของฝากนะคะ อันนี้เราได้สมุดมาแล้วนะคะ แบบเอาไว้แบบเวลาเราเดินใช่ไหม แล้วแบบเราไปถึงจุดนู้นจุดนี้แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เซ็นให้แล้วแบบ <coughs> เห็นในตอตอนะแบบเขาวาดรูปแบบเป็นน้องตัวนู้นตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ชื่อไดโนเสาร์มีของฝากด้วยเดี๋ยวให้ดู
ติ๊กเน็ตทำไมใช้ไม่ได้ปะ เดี๋ยวนะ
ฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
รับสเตรียมเลยไหมคะ
เอาไหม
ครับสแตมป์นะ เดี๋ยว เอาอีกเครื่องหนึ่งก่อน ทำไมมันใช้ไม่ได้วะปิงโดย มาละมาละ เน็ตมันช้าเนี่ย
อิชา
อืม
มีมาม่าด้วยนะคะ
อย่างช้าเลยอ่ะนี่ ลองใช้ เน็ตทูดูก่อน
เน็ตทูจบข่าวเลย มีเครื่องดื่ม มีขนมปังต่อเช้าด้วย
ครับ เน็ต
มีเมนูต่างๆก็แบบได้ดีมากน่ารักมาก คือจะบอกว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะทุกคน คือแบบ เอาตรงๆนะมันแบบมันเย็นมากค่ะ เดี๋ยวจะให้แบบดูวิว จะบอกว่าเครียดจากการเรียน เครียดจากเพื่อน เครียดจากการทำงาน คือแบบ มาเจอที่นี่แบบ <sighs> คือเคยคิดนะว่า ธรรมชาติอะมันมันมันไร้สาระมันแบบก็มาเดินเขาให้เหนื่อยๆบทสรุปคือแบบ มันดีต่อใจมากๆเลยนะทุกคนเอาแบบ คือแบบมัน พอมาสูดบรรยากาศแล้วมันดีมากนะคะเขามีชื่อต้นไม้ด้วยนะที่จะพามาดู อันนี้นะคะทุกคนเป็นต้น ต้นอะไรพะยูน นี่สูงมาก สูงกว่าสูงกว่าเราแล้วนะคะทุกคน จะบอกว่ายืนอยู่ตรงเนี้ยแบบเห็นชนบทแบบ สวยมากเดี๋ยวให้ดูเลย เชื่อไหม วีแบตหมดเหรอ แบตหมดจริงเหรอ ฉันกำลังถ่ายคลิปเลยอ่ะ
ไม่ใช่
ทำไมฉันกำลังถ่ายคลิปเลยอ่ะ